สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทักษรบัวศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมณีรักษ์โคตทาน พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านเสียว
ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านเสียว
ในหัวข้อ TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก มีกิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. พกกล่องข้าวใส่อาหารมารับประทานที่โรงเรียน
สองพกขวดน้ำและแก้วน้ำมาโรงเรียนค่ะ
3. ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ค่ะ เราจะพาทุกท่านมาชมกิจกรรมการพกกล่องข้าวและแก้วน้ำมาโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งนะคะ
ประกาศเจตนารมณ์สภานักเรียน วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ขอให้นักเรียนโรงเรียนบ้านเสียว ประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นของสภานักเรียนตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้อหนึ่งเราจะส่งเสริม การเลิกใช้ถุงพลาสติก ข้อสองเราจะส่งเสริม การมีจิตอาสา เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข ข้อสามเราจะส่งเสริม ให้เด็กไทยรู้ทัน ก่อนแบ่งปันข่าวกรอง ข้อสี่เราจะส่งเสริม แนวทางป้องกัน ความรุนแรง จากการบูลลี่ สภานักเรียน ก้าวไกล เด็กไทย พัฒนา เฮ้ ค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปชมการสอบถามเด็กๆ ในโรงเรียนนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไร ค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรคะ ที่โรงเรียนของเรามีกิจกรรมการลดใช้ถุงพลาสติก
รู้สึกดีค่ะ โรงเรียนเราสะอาดขึ้น แล้วก็ถุงพลาสติกลดลงด้วยค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงพะโลงกันนะคะ ว่าขยะในโรงเรียนของเราลดลงหรือไม่ คุณลุงคะขยะในโรงเรียนเราลดลงไหมคะ
อ่า อ่าลดลงครับ ลดลงถ้าพวกเราทิ้งขยะนะครับ หรือไม่ใช้เลยถุงพลาสติกนี่ก็จะดีที่สุดนะครับ ใช้แล้วก็เก็บช่วยกันเก็บส่วนมากเดี๋ยวนี้ขยะลดลงแล้วครับ เพราะว่านักเรียนจะไม่ใช้ถุงพลาสติกกันส่วนใหญ่ รู้สึกว่าดีขึ้นมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับ
เพื่อนๆน้องๆทราบหรือไม่ว่าถุงพลาสติกที่เราได้ใช้เพียงเวลาสั้นๆนั้นน่ะทำให้เกิดโทษต่อระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมเป็นเวลายาวนานมากเลยนะคะ เช่น ส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การเสื่อมโทรมของดิน เสื่อมคุณภาพของน้ำ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทั้งในน้ำและบนบก เป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดก๊าซเรือนกระจก เกิดสารที่ก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็ง เป็นต้นเหตุของการเพาะพันธุ์ และแพร่กระจายของพาหะนำโรคและโรคร้ายต่างๆ ค่ะ ผลจากการทำกิจกรรมลดใช้ถุงพลาสติกในโรงเรียนบ้านเสียว พบว่าถุงพลาสติกลดลงร้อยละ 80 เลยค่ะ เด็กไทยยุคใหม่งดใช้ถุงพลาสติก ขอบคุณค่ะ